สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องโหเฮงสุรินทร์นะคะจะพาลูกค้ามาดูรถไถนะคะคูโบต้านะคะเป็นตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะคันนี้นะคะเป็นรถมือสองนะคะห้าสิบแรงค่ะรถจดทะเบียนปีหกสองนะคะลูกค้าพร้อมเล่มเอกสารครบค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูนะคะเป็น ห้าสิบ ดี ที นะคะเป็นตัว ดี ที นะคะลูกค้าจดทะเบียนปีหกสองค่ะค่ะคันนี้นะคะพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะดันหน้านะคะแล้วก็ผันพรวนค่ะค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะค่ะสภาพภายนอกนะคะทางร้านนะคะเก็บสีคานให้นะคะพร้อมเปลี่ยนน็อตให้นะคะเก็บสีคานแล้วก็สีล้อให้นะคะค่ะยางล้อหน้านะคะยังใช้ได้อยู่นะคะค่ะสวยๆนะคะลูกค้าคันนี้นะคะพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะเป็นดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะเปลี่ยนท่อแป๊บให้ใหม่นะคะค่ะเก็บรายละเอียดซีลรั่วให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ค่ะรถคันนี้นะคะอยู่ที่ร้านโหเฮงแท็กเตอร์สุรินทร์นะคะตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะลูกค้าสามารถมาดูรถได้ค่ะหรือโทรสอบถามมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ค่ะร้านโหเฮงแท็กเตอร์สุรินทร์นะคะตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อยู่ติดถนนสองสี่นะคะลูกค้าหาไม่ยากนะคะโทรสอบถามมาได้ค่ะหรือทักแชทมาได้นะคะค่ะอันนี้ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะคะภาพนิ่งนะคะยางล้อหลังนะคะยังเหลือใช้อีกนานๆค่ะเบาะไม่ขาดนะคะอันนี้ก็บังโคลนก็สีเดิมนะคะค่ะสภาพโดยรวมนะคะคันนี้พร้อมใช้งานค่ะลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะเป็นตัว ห้าสิบ ดี ที ค่ะมาดูรถมาชมรถได้นะคะมาทดลองขับได้ค่ะเดี๋ยวแผ่นยางเหยียบนะคะเดี๋ยวจะใส่ให้นะคะผานนะคะก็จะเป็นผานตราช้างนะคะ สองสี่หก เอฟ นะคะไฟติดทุกดวงนะคะค่ะบ้านท้ายหลังนะคะเราก็เก็บสีให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ มาดูมาชมรถได้นะคะ มีให้เลือกให้ชมได้หลายคันนะคะ ราคานะคะ คันนี้ทางร้านตั้งไว้ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็สามารถมาคุยราคาต่อรองราคาได้นะคะ ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะ ค่ะ ช่องโหเฮงสุรินทร์นะคะ